สวัสดีครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลทีมไหนก็แล้วแต่เนาะที่ได้เข้ามาฟังคลิปในช่องแป๋งเคลียร์บอลตลอดปี 2024 นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาฟังเพียงแค่คลิปเดียวหรือว่าฟังทุกคลิปเลยเนี่ยไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับผมขอขอบคุณทุกคนจากใจจริงด้วยนะครับและในช่วงปีใหม่นี้นะครับคิดว่าทุกคนน่าจะต้องมีสังสรรค์กันแหละไม่ว่าจะไปฉลองกันที่ไหนก็ตามนะครับยังไงขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆนะครับใช้ชีวิตให้สนุกและก็มีสติชาร์จพลังให้เต็มที่นะครับและที่สำคัญเลยเมาไม่ขับนะครับผม โอเคครับและในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงหลังเกมที่ลิเวอร์พูลนั้นบุกไปถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ถึงลอนดอนสเตเดียม5-0 คือต้องบอกว่าเกมเนี่ยผิดคาดพอสมควรนะครับคือตอนแรกอ่ะคือโอเคผมมั่นใจแหละว่ายังไงมันก็ได้3คะแนนอยู่แล้วยังไงไม่น่าจะพลาดนะครับแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะขาดลอยกันถึงขนาดนี้นะครับยิ่งเล่นยิ่งห่างชั้นขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถส่งท้ายปฏิทินปี 2024 ได้แบบสวยหรูเลยครับเก็บได้3คะแนนเต็มถล่มเวสต์แฮมไปถึง 5-0 ทำคะแนนหนีห่างเชลซีกับอาร์เซนอลไปไกลมากๆแล้วถึง9และ10คะแนนเรียกว่าสถานการณ์ตอนนี้นี่ค่อนข้างจะสดใสเลยครับและลิเวอร์พูลในเกมนี้มันก็ไม่ต่างจากเกมอื่นๆเลยครับทุกตำแหน่งแทบจะเหมือนเดิมเลยผู้รักษาประตูกองหลังกองกลางแทบไม่ต้องเดาแล้วครับว่าใครจะลงเล่นเพราะหลังจากที่โดมินิกโซบอสไลเขาได้รับใบเหลืองไปในเกมที่แล้วเนี่ยครับก็ทำให้เกมนี้เขาติดโทษแบน1เกมเนาะมันก็เลยทำให้เคอร์ติสโจนจะต้องลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้อีก1เกมครับและมันก็จะมีเพียงแค่ตำแหน่งกองหน้าเนี่ยแหละครับที่อาจจะเดาได้ยากหน่อยแต่ผมคิดว่ายังไงเกมเนี่ยครับดาวินนูนเยสจะไม่ได้ลงเล่นแน่นอนด้วยฟอร์มการเล่นของนูนเยสในช่วงหลังนี้นะครับผมว่าเขาก็ไม่สมควรได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอยู่แล้วครับคือก่อนเริ่มเกมเนี่ยมันก็ได้แต่เดาแหละครับว่าอาร์เนอร์สล็อตจะใช้ใครยืนเป็นกองหน้าตัวเป้ามันก็มีโอกาสที่จะใช้หลุยส์ดิอาซยืนเป็นกองหน้าต่อครับหรือว่าอาจจะให้โอกาสเดียโก้โจต้าลงเล่นเป็นตัวจริงบ้างก็ได้เพราะว่าโจต้าเนี่ยเขาก็เพิ่งจะหายเจ็บกลับมาได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองมาก็น่าจะราวๆ5นัดเรามั้งผมไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าน่าจะประมาณ 4-5 นัดนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตก็เลือกที่จะใช้หลุยส์ดิอาซยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับและส่วนปีกซ้ายเนี่ยก็เป็นโคดี้กักโปส่วนปีกขวาเนี่ยไม่ต้องมีคำถามเลยครับช่วงนี้ drop เขาไม่ได้อยู่แล้วโมฮัมเหม็ดซาลาและฝั่งของเวสต์แฮมครับพวกเขาไม่มีผู้รักษาประตูตัวจริงอย่างลูคัสฟาเบียสกี้ซึ่งผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นโกที่เก่งอะไรอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่าเขาเหนียวเลยดังนั้นการที่เวสต์แฮมจะใช้อาเรโอล่ามาเป็นโกแทนเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับแต่ที่มันเสียหายเลยเนี่ยผมคิดว่ามันคือการติดโทษแบนของโทมัสซูเชกที่เขาเป็นกองกลางคนสำคัญของทีมเลยครับดุดันเข้าบอลหนักชอบการปะทะผมว่าลิเวอร์พูลจะไม่ค่อยชอบนักเตะสไตล์แบบนี้เนาะและพอเวสต์แฮมไม่มีซูเชกนะครับกลายเป็นว่ากองกลางของเวสต์แฮมในวันนี้ค่อนข้างจะยวบเลยแต่พอเริ่มเกมมาได้เพียงแค่5นาทีครับร็อบโบพลาดอีกแล้วอ่ะช้าแล้วก็เสียบอลตรงกลางโดนคูดูสฉกบอลไปแบบง่ายๆเลยอ่ะก่อนจะไหลต่อให้กับโบเว่นปาดต่อให้กับปาเกต้าแต่ว่าโชคดีนะครับก่อนที่ปาเกต้าจะได้ยิงเนี่ยเขาดันลื่นซะก่อนคือผมคิดว่าล็อบโบในตอนนี้ครับมันอยู่ในช่วงขาลงแบบเห็นได้ชัดแล้วถามว่ายังเล่นได้ไหมผมว่ายังได้ครับปีนี้ปีหน้าเนี่ยอาจจะพอยืนระยะได้อยู่บ้างเพียงแต่ว่ามันเป็นสัญญาณเตือนแล้วล่ะครับว่าเราอาจจะเห็นเขายืนในเกมระดับสูงได้อีกไม่นานแล้วก็คือล็อบโบจะหมดสัญญาในปี 2026 ผมก็คิดว่าเขาไม่น่าจะได้รับการต่อสัญญา ซึ่งเรื่องนี้ครับผมคิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่อายุเกิน 30 เนาะน่าจะได้เห็นสัญญาณของร่างกายของเราเนี่ยแหละ อย่างตอนที่เราอายุ 29 อ่ะโอ้โหเราเตะบอลกันวิ่งกันแบบแม่งโคตรฟิตอะครับ แต่พออายุถึง 30 ไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่านะ แต่เท่าที่ผมคุยกับเพื่อนๆของผมนะครับ พออายุถึง 30 อ่ะ สภาพร่างกายของเราแม่งแบบ คือมันไม่ใช่ตกอ่ะ คือแม่งเป็นการดิ่งลงเหวเลยอ่ะ มันไม่คล่องตัวเหมือนเดิม มันเหนื่อยง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมากๆ การใช้ชีวิตอาหารการกินทุกอย่างเนี่ยครับต้องปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลย ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าล็อบโบน่าจะเข้าสู่ช่วงสภาวะเดียวกันแล้วล่ะ และจากจังหวะของเวสต์แฮมในครั้งนี้นะครับตั้งแต่นาทีที่ 5 เนี่ย หลังจากนั้นนะครับลิเวอร์พูลกลับเป็นฝ่ายครองเกมได้ทั้งหมดเลย ดาน่ายิงใส่กันจนเกือบได้ประตูหลายต่อหลายครั้ง ไม่ว่าจะกับทั้งซาร่านะครับที่โอกาสมันชัดเจนที่สุดเลยอะแต่ว่าถูกอาเรโอล่าเซฟได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย แล้วก็มีโคดี้กักโปครับที่หม่งไม่โดน หรือจะเป็นเคอร์ติสโจนหรือแม้แต่หลุยส์ดิอาซครับที่ได้ยิงแต่ว่าถูกเซฟเอาไว้ได้จนมาถึงนาทีที่ 30 เนี่ยแหละครับที่ความพยายามของลิเวอร์พูลมันก็ได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จนได้ครับจากลูกยิงของหลุยส์ดิอาซคือวันนี้ครับหลุยส์ดิอาซแม่งแบบเล่นโคตรดีแล้วก็ดูมีพลังมากๆครับมันอาจจะเพราะว่าในเกมนัดที่ผ่านมาที่เจอกับเลสเตอร์เนี่ยเอ๊ะใช่เลสเตอร์ป่ะเดี๋ยวไปดูแป๊บนึง โอเคเจอกับเลสเตอร์ครับคือในนัดนั้นเนี่ยหลุยส์ดิอาซไม่ได้ลงเล่นเลยแม้แต่นาทีเดียวครับและวันนี้หลุยส์ดิอาซที่เล่นเป็น false nine ก็พล่านไปทั่วทุกตำแหน่งเลยประตูแรกที่เขายิงได้เนี่ยหลุยส์ดิอาซยืนอยู่ตรงกลางครับส่วนประตูที่2เขาไปอยู่ทางขวาก่อนจะไหลบอลต่อให้กับโมซาร่าส่วนประตูที่3เนี่ยครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีส่วนร่วมในการได้ประตูนะครับแต่ตำแหน่งที่หลุยส์ดิอาซยืนเนี่ยครับคือเขาไปอยู่ตรงทางปีกซ้ายเรียกว่าหลุยส์ดิอาซในวันนี้ไปทั่วเลยครับตอนนี้เหลือสัญญาเพียงแค่2ปีครึ่งพัฒนาการที่มันก้าวกระโดดจากปีที่แล้วยังเห็นได้ชัดแบบนี้เนาะผมว่าเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ต้องต่อสัญญาให้ได้โดยที่ในตอนนี้ครับหลุยส์ดิอาซได้รับค่าเหนื่อยอยู่เพียงแค่ 55,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นเองคือมันน้อยเกินไปมากๆแล้วนะครับการต่อสัญญาฉบับหน้านะครับผมว่าน่าเกลียดน่าเกลียดเลยอ่ะอาจจะต้องมี 150,000 ขั้นต่ำนะครับผมเพราะขนาดเคียซ่าที่ย้ายมาเจ็บยังได้ 150,000 เลยอ่ะดังนั้นหลุยส์ดิอาซไม่มีทางต่ำกว่า 150,000 ครับเผลอๆเอเจนต์เขาอาจจะเรียกสูงกว่า 150,000 ด้วยและประตูที่2ครับโอ้โห แม่งไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดจริงๆนะการเล่นบอลจังหวะแรกของโมซาร่านะครับ ที่แตะบอลลอดขาใครวะชื่อแม่งเรียกยากมาก คอนสแตนตินอส มาโลโปนอสป่ะอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเอาเป็นว่าช่างชื่อมันละกันครับซึ่งในจังหวะเนี่ยโอ้โหแม่งเหลือเกินจริงๆนะครับลูกนี้ทำไปได้แตะบอลลอดขาคอนสแตนตินอสไม่พอเนาะมาแตะบอลลอดขาไอ้แม็กคิวแมนอีกคนนึงส่งต่อให้กับโคดี้กักโปนะครับยิงง่ายๆเลยโดยที่ในลูกเนี่ยครับตอนแรกอ่ะผมเปิด live score เช็คไงดูว่าเฮ้ยมันเป็น assist ของโมซาร่าหรือเปล่าสรุปว่า live score ไม่ขึ้นให้นะครับไม่ได้ขึ้นว่าเป็น assist ของโมซาร่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วในช่วงพักครึ่งเนี่ยเขาเปลี่ยนมาให้เป็น assist ของโมซาร่านะครับคือผมก็กำลังลุ้นการทำสถิติของโมซาร่าอยู่ไงก็อยากให้เขาแบบทำลายสถิติให้ได้เยอะที่สุดนะครับคืออยากให้เขาอยู่ต่อ <laughs> ไม่ใช่เลยหรอกถ้าเขาผลงานดีนั่นก็แปลว่ามีโอกาสที่เขาจะได้รับการต่อสัญญาก่อนที่เจ้าตัวจะมาขอยิงเองบ้างนะครับในอีก4นาทีต่อมายัดเข้าเสาแรกเลยเป็นประตูที่17จากทั้งหมด18นัด สถิตินี้แม่งโคตรโหดแล้วนะครับแต่อีกหนึ่งสถิติที่ผมว่าแม่งโหดที่สุดเลยอ่ะก็คือตอนนี้นะครับโมซาลาห์ทำประตูกับแอสซิสต์ได้ในเกมเดียวกันในฤดูกาลนี้เป็นเกมที่ 8 แล้ว โดยที่สถิติก่อนหน้านี้นะครับคนที่สามารถยิงแล้วก็แอสซิสต์ได้ภายในนัดเดียวกันต่อ1ซีซั่นเนี่ยครับสูงสุดมันอยู่เพียงแค่ 7 นัดเท่านั้นเอง แต่ว่าซาร่าในตอนนี้นะครับเล่นไปเพียงแค่ครึ่งฤดูกาลทำไปแล้วทั้งหมด 8 นัดนะครับเป็นสถิติใหม่แซงหน้าทุกคนไปเรียบร้อยแล้ว และถ้ายังคงรักษามาตรฐานแบบนี้ต่อไปได้จนจบฤดูกาลนะครับไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าจะไปจบที่กี่นัด และก็อาจจะรวมถึงรางวัลบัลลงดอร์ด้วยครับถ้าลิเวอร์พูลสามารถจบฤดูกาลด้วยอาจจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เนี่ยไม่แน่เหมือนกันนะครับบางทีมันอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ครับที่โมซาร่าเขาควรจะได้รับการยอมรับจากคนภายนอกสโมสรลิเวอร์พูลมากกว่านี้ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่าโมซาร่าเขาถูก underrate มาโดยตลอด และก็จบครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลนำขาดแล้ว 3-0 แต่ผมรู้สึกว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยที่เขาเป็นโค้ชที่เน้นความแน่นอนนะครับเขาเพิ่งจะได้รับบทเรียนจากเกมท็อตแนมมาจากที่นำห่าง 5-1 โดนไล่มาเป็น 5-3 นะครับเกมนี้ผมก็เลยคิดว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยคงเน้นให้ลูกทีมยิงประตูที่ 4 ให้ได้ เพื่อที่ตัวเขาเนี่ยจะได้สามารถถอดไลอันกราเฟนแบร์กออกมาพักเพื่อไม่โดนใบเหลืองได้นะครับ เพราะว่ากราฟในตอนนี้เขาโดนใบเหลืองไปทั้งหมด 4 ใบแล้ว และถ้าเขาโดนอีกใบหนึ่งเขาจะติดโทษแบนในเกมแดงเดือดนัดหน้านะครับ ก่อนที่มันจะเป็นทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับจะมายิงประตูที่ 4 ได้สำเร็จในนาทีที่ 54 และมันก็มีประเด็นมาครับเรื่องของท่าดีใจของเทรนต์นี่แหละที่มันถูกตีความไปเยอะมากๆอ่ะ คือผมก็ไม่อยากจะไปคาดเดาอะไรหรอกเนาะ คือเรื่องเนี้ยผมคิดว่ามันยิ่งปล่อยไว้นานมันยิ่งไม่ดีอ่ะคือถ้าสมมตินะครับว่าถ้าเทรนต์เนี่ยเขาไม่ได้อยากย้ายเขาอยากอยู่ต่อเนาะอันนี้คือสมมตินะครับเพราะเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเทรนต์เขารู้สึกยังไงแต่ถ้าเขาไม่ได้อยากย้ายนะครับและลิเวอร์พูลเองเนี่ยแหละที่ไปพยายามจะต่อรองค่าเหนื่อยมากเกินไปอ่ะผมคิดว่ามันจะยิ่งกระทบต่อความรู้สึกของนักเตะนะครับสุดท้ายแล้วอ่ะถ้านักเตะอยากอยู่ต่อมันจะกลายเป็นว่าอะไรของมึงวะไอ้เหี้ยกูหงุดหงิดกูรำคาญกูไม่อยู่แม่งก็ได้วะคือผมก็กลัวว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้ไปนะสิครับ คือผมก็มองว่าเทรนต์เนี่ยเป็นนักเตะที่เราไม่ควรเสียไปอยู่ดีนะโอเคแหละคือถ้าเราพูดถึงเรื่องของฟุตบอลแล้วอ่ะผมคิดว่าลิเวอร์พูลที่ไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยแน่นอนล่ะครับว่ามิติของเกมมันหายไปเยอะแน่ๆแต่ถ้าถามว่าทีมมันจะยวบลงไหม ผมคิดว่าลิเวอร์พูล ยังอยู่ได้แต่ว่ามิติเกมรุกเนี่ย ไอเรื่องของการเปิดบอลที่มันจะโคตรอันตรายอะไรพวกเนี้ยครับมันหายไปแน่ๆแหละแต่ว่าวิธีการเล่นบอลของลิเวอร์พูลผมคิดว่าต่อให้ไม่มีเทรนต์อ่ะลิเวอร์พูลก็ยังไปต่อได้แต่ถ้าเราจะบอกว่าให้หานักเตะสักคนหนึ่งที่มีคุณภาพเท่ากับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมาเล่นในแบ็คขวาแทนอ่ะผมพยายามนั่งนึกนั่งไล่รายชื่อดูแล้วนะครับ คนที่แม่งมีมิติในการเปิดบอลแบบเทรนต์อ่ะ บอกจริงๆนะผมแม่งยังนึกไม่ออกเลยอ่ะและมันก็มีเพื่อนๆหลายคนครับที่บอกว่าให้ไปเอาฟริมปงมาจากเลเวอร์คูเซ่นคือผมคิดว่าฟริมปงกับคอนเนอร์แบดลี่เนี่ยสองคนเนี่ยสไตล์เดียวกันทะลุทะลวงแต่มันก็ต้องดูกันไปแหละครับคือผมก็อยากให้จบให้สวยที่สุดไงสวยที่สุดเท่าที่แฟนบอลคนหนึ่งจะสามารถคาดหวังกันได้ครับนั่นก็คือการต่อสัญญาให้ได้ทั้ง3คน ถึงแม้ว่าสถานการณ์ของเทรนต์เนี่ยมันจะดูเหมือนว่ามันจะยากมากๆก็ตามและในช่วงท้ายเกมครับลิเวอร์พูลก็มีการเปลี่ยนเอาคอตาซิมิการและก็ฮาวิเอลเลียตลงมาเคาะสนิมเนาะเพราะว่าทั้งคู่เจ็บไปนานมากๆเลยนะครับก่อนที่ในนาทีที่ 84 ซาร่าแม่งเอาอีกแล้วอ่ะได้บอลตรงกลางสนามลากยาวมาเลยครับ 40-50 หลาผมว่าต้องมีอ่ะแล้วก็โยกหลบผู้เล่นของเวสต์แฮมตรงกลางสนามคนหนึ่งผมไม่รู้ว่าแม่งคือใครเนาะแต่บอลเบาๆนิดเดียวครับหลุดเลยแทบไม่ได้เปลี่ยนทิศทางการวิ่งของตัวเองเลยด้วยซ้ำเอาจริงๆก็ไม่รู้ว่าหลบไปได้ยังไงกันเนาะก่อนที่โมซาร่าจะเลี้ยงบอลเพื่อรอจังหวะไม่ให้เดียโก้โชต้าถลำล้ำหน้าก่อนที่เขาจะมีแตะบอลเข้ากลางนิดนึงเพื่อดึงนักเตะของเวสต์แฮมให้มีระยะห่างกับโจต้าให้ได้มากที่สุดรอเวลาที่เหมาะสมครับก่อนที่จะไหลให้กับโจต้าปั่นเสียบเสาสองได้ง่ายๆเลยมันไม่มีอะไรจะปิดปี 2024 ได้ดีไปมากกว่านี้แล้วล่ะครับถล่มคู่แข่ง 5-0 มีคะแนนทิ้งห่างทีมลุ้นแชมป์ไกลถึง 8-10 คะแนนได้พัก1อาทิตย์เต็มๆก่อนที่จะทำศึกหนักนะครับแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยมันจะเป็นการเล่นที่แอนฟิลด์นะครับและไม่ว่าผลงานของแมนยูมันจะเป็นยังไงเนี่ยบอกตรงๆนะครับเกมแบบเนี่ยมันคือเกมแห่งศักดิ์ศรีครับและผมก็ไม่เคยคิดว่าจะชนะแมนยูได้ง่ายๆเลยสักครั้งแต่เรื่องที่มันน่ากังวลจริงๆนะครับคือถ้าเอาเรื่องในสนามก่อนเนาะมันก็คงเป็นอาการบาดเจ็บของโจโกเมสอะครับที่เราไม่รู้ว่าเขาต้องพักนานแค่ไหนคือถ้าโกนาเต้เขากลับมาฟิตลงสนามไม่ทันในเกมหน้าเนี่ยนั่นก็แปลว่าในเกมแดงเดือดเนี่ยครับลิเวอร์พูลต้องใช้จาเรลควอนซ่าลงเล่นคู่กับเวอร์จิลฟานไดค์คือมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าควอนซ่าเนี่ยเขาชอบเหม่อลอยเนาะชอบสมาธิหลุดตามสไตล์เด็กดาวรุ่งกันแหละแต่พอมันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีแบบเนี้ยและก็เป็นกองหลังด้วยครับที่พลาดครั้งเดียวมันคือการเสียประตูไม่รู้ว่าเขาจะรับความกดดันได้ไหมนะครับเพราะว่าปีก่อนถ้าเรายังจำกันได้เนี่ยจู่ๆควอนซ่าก็ไปส่งบอลให้กับบรูโน่แบบดื้อๆเลยคือก็ต้องมาลุ้นกันแหละครับว่าโกนาเต้จะไหวหรือเปล่าซึ่งอันนั้นน่ะเป็นเรื่องในสนามเรื่องเดียวนะครับที่ผมกังวลส่วนเรื่องนอกสนามเนี่ยครับมันคงเป็นเรื่องสัญญาของทั้ง3คนเนี่ยแหละที่ป่านนี้แล้วอ่ะมันจะเข้าวันที่1มกราคมแล้วนะครับนักเตะทั้ง3คนจะไปคุยกับทีมอื่นได้แล้วป่านนี้แล้วอ่ะลิเวอร์พูลยังต่อสัญญาไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียวริชาร์ดฮิลนะครับตั้งแต่มายังไม่มีผลงานอะไรเลยที่จับต้องได้ ไล่ตั้งแต่ ความล้มเหลวในการเซ็นสัญญากับซูบิเมนดี้คือโอเคแหละคือซูบี้เขาอยากอยู่ที่บ้านต่อไงคือมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับคือผมไม่อยากให้ไปแซะเขาเลยนะมัน toxic อ่ะคือให้เราลองนึกถึงสตีเวนเจอราร์ดดูสิครับเขามีโอกาสย้ายไปร่วมทีมเชลซีมีโอกาสย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดตั้งกี่รอบลิเวอร์พูลในช่วงเวลานั้นนะครับ แม่งมีช่วงเวลาที่ล่วงไปอยู่ในโซนหนีตกชั้นก็เคยผ่านมาแล้วแต่เจอราร์ดก็เลือกที่จะไม่ย้ายทีมไงคือการย้ายออกจากบ้านนะครับย้ายออกจากทีมที่เขารัก ทีมที่อยู่มาตั้งแต่เด็กเนี่ยเอาจริงๆมันยากมากๆนะครับไม่อย่างนั้นนะเจอราร์ดเขาย้ายไปโกยแชมป์โกยเงินกับเชลซีตั้งนานแล้วล่ะครับและเรื่องที่ผิดพลาดของริชาร์ดฮิลอย่างที่2แต่ว่าไอ้เรื่องเนี่ยแม่งถูกใจผมชิบหายเลยมันก็คือการเซ็นสัญญากับเฟเดริโกเคียซ่านะครับคือผมแม่งเป็นติ่งเคียซ่ามาตั้งแต่อยู่ยูเว่แล้วอ่ะคือผมชอบยูเว่ไงอันนี้บอกอีกครั้งหนึ่งเนาะเผื่อเพื่อนๆบางคนยังไม่รู้นะครับคือผมแม่งโคตรรักเคียซ่าเลยอ่ะและพอย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับทีมที่ผมรักมากกว่ายูเว่ผมแม่งยิ่งโคตรดีใจอ่ะแต่ว่าเคียซ่าเขาได้รับค่าเหนื่อย 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับคือเป็นการจ่ายเพื่อเอามารักษาตัวจนป่านนี้แทบยังไม่ได้ลงเล่นเลยอ่ะ คือแบบโอเคผมรักเคียซ่าไงผมโคตรชอบเลยแต่ถ้ามันมีปัญหาเรื่องของค่าเหนื่อยของทั้ง3คนนะครับผมยอมไม่ขายเคียซ่าก็ได้และก็เอาไอ้150,000 ปอนด์เนี่ยไปจ่ายให้ทั้ง3คนเลยครับต่อสัญญาทั้ง3คนให้อยู่ต่อเถอะและการที่ต่อสัญญานักเตะทั้ง3คนนี้ไม่ได้สักทีนะครับมันคือความผิดพลาดอย่างที่3เลยและมันเป็นความผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุดเลยครับจนวันนี้นะครับริชาร์ดฮิลก็ได้มานั่งดูเกมที่สนามด้วยไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรบ้างนะครับไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไรในสนามบ้างบางทีไม่แน่เหมือนกันเนาะถ้าดีใจของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็น message บอกอะไรบางอย่างถึงริชาร์ดฮิลก็ได้นะครับทำมือเล็กกระจิตเดียวอุ้ยค่าเหนื่อยมึงให้กูเท่าจิ๋มมดกูจะอยู่ต่อทำเหี้ยอะไรกูไปดีกว่าอะไรแบบนี้มันก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะแต่นี่พูดกันเล่นๆขำๆนะครับอย่าไปซีเรียสมากเนาะเดี๋ยวแม่งมีคอมเมนต์ด่าผมมาอีกโอเคก็เป็นประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเรื่องราวหลังเกมที่เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับและก็วันพรุ่งนี้นะครับวันที่31ธันวาคมผมคงไม่ได้ลงคลิปอะไรเนาะวันที่1ก็ไม่น่าจะได้ลงนะครับเพราะว่าอาจจะต้องให้เวลากับครอบครัวแล้วก็ให้เวลากับลูกๆสักนิดนึงนะครับยังไงเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันที่2มกราคมเลยนะครับผมและสำหรับเกมกับเวสต์แฮมนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมานั่งไล่อ่านทุกคอมเมนต์กันเหมือนเดิมเลยยังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้านะครับสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับผม